การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ได้เริ่มขึ้นแล้วที่นี่ ที่ Dragon Ball Minecraft คุณเพชรฮะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ย ตก เอ้าเอ้า
<chuckles>
เอ้าทำไมผมตกคุณไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นสิ
คุณเอามาตูดนี่ <laughs> อะไรฮะ
ตัวผมเคลือบยาเปล่า ตัวผมเคลือบยา
มีเคลือบยาอุ้ยนี่
เอ้ย <chuckles>
ไม่เนียนไม่เนียนฮะ
พอแล้วพอแล้ว
กากมังกี้กากมังกี้หนังสือเต็มเลยฮะอะไรเนี่ยผมได้กล่องมาอีกแล้วกล่องอะไรเนี่ย กล่องซ่อนกล่อง หนังสือที่อ่านแล้วโอ้เดี๋ยวผมเรียงกล่องนะรู้สึกกล่องผมเยอะเกินไป
โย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 
เฮ้ยอย่าเล่นประตูฮะมันมันไม่ดีต่อสุขภาพ
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวหรอกฮะ กากมังกี้ฮัลโหลอันนี้อ่านแล้ว ข้าคือตัวจริงตัวปลอมคือกากมังกี้ อะไรเนี่ย ที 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 แล้วก็อะไร โอเคฮะไปฮะคุณเพชร ว่าไงเอ้า คุณดี เอ้คุณเพชรดูเดดูเดดูเดดูกากมังกี้เด เฮ้ย <laughs> ว้าไปทำอะไรตัวเธอนอกใจเขาเหรอตัวเธอ
<chuckles> <chuckles> เอ้ยอย่าไป
ได้ข่าวเออได้ข่าวว่าคุณชอบชอบบูม่าไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่อะเขามันเด็กกาก
อ้าวคุณไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวบูม่าเขาส่งกระแสจิตโทรเลขมาหาคุณหรอก
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
ไม่กลัว
อันนี้อ่านแล้วนี่หว่าเอ้ยถ้าอ่านแล้วเอามาด้านในเลย อะไรเนี่ย ผมไม่รู้อะไรมากแต่ผมรู้ดราก้อนบอลลูกที่หกอยู่บนฟ้านั่นโอเค คือตอนนี้เรารู้แล้วว่าเอ้ยมันมีฐานอยู่บนฟ้าไงฮะคุณเพชร follow me ฮะ follow me ครับคุณเพชร
ครับ
follow me นะฮะเราจะไปอะไรกันคุณขำทำไมฮะ ผมอาจจะแหลกนิดนึงฮะพอดีว่าเล่นไปด้วยอัพโหลดไปด้วยฮะให้คุณผู้ชมเขาได้ชมไปพร้อมๆกันแล้วคุณไม่ตามผมมาเหรอฮะคุณต้องตามผมมาทุกฝีก้าวนะรู้เปล่า
<chuckles> ฝีก้าวเท้าเป็นฝีเหรอ <chuckles>
เดี๋ยวผมผมไม่กล้าตบคุณคุณใช้ชุดอะไรของคุณไม่รู้
อืม
นี่
ไม่เกี่ยวชุดผมธรรมดา
Enemy ยู เอ วี Spot
ผมกินของอะไรเต็มปาก
เฮ้ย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 โอ้โหตกใจอีกักมังกี้ โอ้ยตบไม่ได้นะ
เป็นไร
ตบไม่ได้นะตบไม่ได้นะตบไม่ได้เลยใช่ปะตบไม่ได้เลยใช่ปะตบไม่ได้เลยใช่ปะเอองอนงอนไง
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ดูเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ โอ้ย
sorry sorry ซอด้วง
<chuckles>
โอเคแล้วเราจะขึ้นขึ้นเป็นยังไงนะฮะ
กระโดดเอา
ใช่ ผมอาจจะแหลกนิดนึงนะ ผมบอกไปแล้ว เอ้ยผมดูก่อนว่าผมอัพโหลดเท่าไหร่อัพโหลดอัพโหลดเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ตอนนี้อีกร้อยเก้าสิบห้านาทีฮะ ค่อยๆเล่น พยายาม พยายาม พยายามช้าๆนะฮะ พยายามค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะฮะ
อืมให้คลิปมันยาวใช่ไหมครับคนดูชอบ
เออ เฮ้ยให้คลิปปัญญาคนดูเขาชอบครับ
แต่คนอัพอ่ะคนอัพอ่ะลำบากเปิดคอมยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ ไม่เดี๋ยวผมอัพ อัพพรุ่งนี้ โอเค ที่เหลือ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้มันที่เดิมหรือเปล่า เขาสร้างเสร็จหรือยัง ท่านเทพบรรยากาศไม่ใช่เราขึ้นเกอร์ไป กลายเป็นรอเกอร์เลยเนี่ย เอ้ย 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 ขึ้น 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 เอ้ย ผมว่าผมเห็นยุงนะคุณเพชร โอ้ย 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 ระหว่างโทรนี่ เอ้ย ระหว่างขึ้นไปผมอยากให้มีคนมาให้กำลังใจผมมา
ใคร
คุณบูมาเดี๋ยวผมโทรไปหาคุณบูมาเดี๋ยว
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เชีย
ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ <laughs> เฮ้ย คุณถอยสิ
ลาก่อน
โอ้ย จะหมดสหก
เอ้ยเอ้ยไม่ตกไม่ตกเอ้ยอย่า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 
อะไร คุณเพชรยานี่ คุณจะ <laughs> กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง อ้าว โอเคฮะ เอ้ย อย่าไปจะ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 ขึ้นมาในขั้นนั้นนะขั้นสนะเฮา เดี๋ยวผมติดต่อบูม่าก่อนนะฮะ อ้าวสวัสดี อะไร
ผมขึ้นได้
อ้าวกากมังกี้เขาให้จดหมายมาหาผมอะ
โอ้ย
ท่านครับ มันยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ขึ้นไปทำไมอะ อีอี อ้าว
โอ้สังงั้น
โอ้ ขึ้นมาฟรีเลย แล้วจดหมายอะไรก็ไม่มีบอกด้วยนะ ว่าเอ้ยเสร็จแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีไง เฮ้ย แต่ผมก็คิดถึงนะ เอ้ย คุณบูม่า คุณบูม่า
ค่ะ
ส่ง เอ้ย อะไรอะ อ่ะ เอ
หัดทำเสียง่ให้มันน่ารักหน่อยได้ไหม
อ ไอ เอ่อ คุณเพชรครับ คุณ
น่ารักก็ได้ค่ะ
คุณสารสอสารสารต่อความสัมพันธ์เลยฮะ
ยี่
ความสัมพันธ์นี้ผมยกให้คุณเพชรกับคุณ
อะไรคะ
คุณบูม่า ในเมื่อเวจิต้าเขา
ไอ้คุณน่าเกลียดมาก
อี
เราเกลียดกันคุณอย่าไป
เอ่อ แต่ก่อนอื่นทักทายภาษาไซย่าก่อนนะฮะ อัสซาระโก
โซดากิเดียวภาษาเลย
โอ้ย อะไรอะฮะ ภาษาใต้เหรอครับ ภาษาไซย่าชนชาวใต้เหรอฮะเฮ้ย
ใช่ค่ะมันเป็นภาษาไซย่าแบบตอนใต้ของ แอฟริกาค่ะ
อะ
ใต้ฟ้า
สา
ใต้
ว
แล้ว แล้ว แล้วไปเรียนรู้ภาษานี้มาจากไหนฮะ
เอิ่มเบชิต้าค่ะเบชิต้าสอนก่อนเขาไปดีค่ะ
เบจิต้า
ค่ะ
งั้นคุณคงพูดภาษา ของเบจิต้าได้นิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะดิฉันพูดได้ทุกภาษาเลยค่ะที่ไม่ใช่ภาษาคนนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวนะ
มันบอกวันนี้ไม่ใช่ภาษาคนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวผมเห็นรอยเท้าคนนะ นี่มันยุงนี่หว่า เฮ้ยเขาบอกให้ตามตามยุงไปหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เออแล้วคุณบูมาไม่คิดจะจีบคุณเพชรเหรอฮะ
ฮะ
ไม่อะค่ะ
อย่าเลยไม่ดีหรอก
เดี๋ยวผมไปตรวจด่วนว่ามีเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร ใครฟุสโตด้า โอ้โหกากมังกี้มานี่ดิกากมังกี้มานี่เลย มานี่เลยมา เราเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยยุงยุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กากมังกี้มา เฮ้ยเอ้ยเอ้าคุณคุณลอยได้ไงเอ้าผมแหลกนี่เอง อธิบายสิ ไปหาเหล็กอะไรเหล็กมาจากไหนเนี่ย รวยเหรอฮะ รวยเหรอ รวยเหรอ รวยเหรอเฮ้ย
อ้าว โดสักสิบอัน ร้อย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเราไม่อยากโดใคร เฮ้ย ผมต้องโตโกฮังโกฮัง ดักชาโดอันนี้ผมอ่านหมดแล้วอะอันที่อ่านแล้วผมจะเก็บ เอ่อคุณ คุณเอ่อบูมาฮะ
ค่ะ
อัสโตก็ตาคันนุสกุนคันนุขนา
อีโนตะเกสยาดา
อ่าอีโนตะเกสเกเรโกโรมันตะสิกระกเดกะ
โอ้
โอริโกะ
มอกเคดีก็เลยสยา
กริโกพอกี้อะ
ยะโอตกเลยสิโก
อ๋อ อ๋อสุโกยะ
อะ
โอ้อโนอะตะกระก็สวยเก
<laughs> มีอาโนด้วยฮะ
อาโน อาโนอาโน
อาโนซาวาชเนเกอร์ป่ะฮะ อาโนซาวาชเนเกอร์
เชโอตกเลยสยา
เช ภาษาไซย่าเขาจะเป็นภาษาที่ผสมกับอะไรเนี่ยเดี๋ยวผสมกับทุกๆภาษาที่จริงมันเป็นภาษาที่ไม่มีอยู่จริงฮะแต่เราจะเข้าใจกันซึ่ง คนที่อ่ารวยรวยครับท่านเดี๋ยวพาไปเลี้ยง เดี๋ยวอีโอเคโอเคฮะแล้วเอ่อคุณเป็นเส้นของ
ใช่
เหมือนเวลามันเหมือนเวลาสุนัขเห่ากันไหมแบบมันเห่ากันก็ไม่รู้เรื่อง
เราไม่ขนาดคัตตา เฮ้ยผมก็น่าจะคุยกับคุณบูมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะคุณรู้ไหมมันเป็นศาสตร์ชั้นสูงนะคะคุณรู้หรือเปล่าคุณเพชร
เฮ้ย เอ อ คุณเพชรคุณไม่เปย์เลยอ่ะเห็นว่า
คน คน ต้องจบจากเยลนะคะถึงจะทำได้เนี่ยรูเวส
เจลอะไร
ด้วย
เจลอะไรเซ็ตผมเหรอ
เยลลี่ เฮ้ยเฮ้ย
ยูเยล University ยะ
เอ่อที่นู่นเขาสอนหลายภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาตั้งแต่คุยกับงูได้เป็นภาษาของอ่าซิลิทิลินนะคุณรู้จักป่ะ มันจะมีกิฟฟินดอร์ <laughs> ผมมีกิฟฟินดอร์
เคยดูปะคะแฮร์รี่พอตเตอร์อะค่ะ
<laughs> นั่นแหละฮะ
เขาก็จบมาจากเยลค่ะ
เนี่ยนะฮะ แล้วแล้วแล้วเวลาเขาเจอเจองูเขาจะพูดว่า คุณ
มันด่ากูครับ
<laughs> คุณคิดไปเองหรือเปล่าคุณเพชร
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวผมจะเดินทางไปนี่นะฮะ เฮ้ยใครมาสร้างอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยู เอ วี spotted
ดูดิเนี่ย โอ้โหใครก็ได้ เปิดเพลงทีฮะ ตุ๊ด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 โอ้ยตก น่าจบจากเยลก็สามารถทำปากให้แบบเป็นเสียงดนตรีได้ผมขอจังหวะสามช่าฮะคุณบูมา
ปากตูด
เออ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 อ่าอ่าอ่าไป
ไปไม่ใช่แล้วเฮ้ยหยุดอย่า <laughs>
<laughs>
อ่ะ
อายมั่ง
ก็อ่ะ
<laughs>
อ่ะ
เอ้ยผมขอซิงเกิลของคุณหน่อยครับเพลงแรกที่คุณคุณอะไรนะ
อ๋อ
อ่าจัดมาเลยฮะ
อ๋อค่ะจะสักดอกนะคะ
ครับ อ่าครับผม
เป็นภาษาอะไรยังไม่รู้เลย
จัดมาเลยฮะ
ฮาเดเฮอะฮา
อ่ะ
เดเฮเดเฮดาซูเดเฮดาเซยูโนโอ้โหมั่วมากเลยค่ะ
พอยูโดนี่จบเลยฮะ เฮ้ย
จบเลยค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเฮ้ยเสาอะไรอ่ะ คุณเพชร คุณคุณนิ่งอีกแล้วคุณเปิด เอ เค บี หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เข้าใจผิดแล้วล่ะ
แล้วแล้วซิงเกิลนี้เปิดตัวนี่ถล่มทลายไหมฮะ
ซิงเกิลอะไร
ซิงเกิลเพลง
ถล่มทลายค่ะขายไม่ออกสักแผ่นค่ะ
ไอ้ถล่มทลายนี่ไม่ใช่ยอดยอดไม่ถล่มทลายนี่ไม่
ล้มละลายค่ะ ล้มละลายค่ะไม่ได้
ไม่ใช่ยอด
ไม่ได้ขายดีค่ะ
ถล่ม
โอ้อย่างน้อยผมก็หาพวกได้อะมี
เฮ้ย
เคมีจะตาย
ถล่มทลายนี่ไม่ใช่ยอดขายนะตึกที่สร้างที่ทำถล่ม
ค่ะเขามาเผากันหมดเลยค่ะมึงทำเพลงอะไรมาให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวฮะ
อุ้ย
ที่นี่ที่ไหนฮะคุณกากมังกี้ไอ้กากมังกี้
ไม่ทราบว่าคุณจะพูดคำหยาบทำไมครับ
อะไรฮะ เฮ้ยเอ้ย
คุณรู้มากเขาพูดคำหยาบ
อุ้ยขอ
เฮ้ยเอ้ยผมตียุงได้ด้วยเฮ้ย อะไรคุณบูมาเขาพูดคำหยาบได้ด้วยฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาค่ะ
มีหมาเฝ้าบ้านด้วยเฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ตามไปเหรอเฮ้ยเอ้ยตียุงได้เฮ้ยไอ้ยุงตียุงได้เฮ้ยไอ้ยุงตียุงได้เว้ยเฮ้ยตียุงได้
เฮ้ยอะไร อะไร
แล้วแล้วหลังจากถล่มทลายนี่ยังไงต่อฮะ
ก็ก่อใหม่ไง
ก็ ง่ายๆอะค่ะก็เจ๊งอะค่ะ
เหรอฮะ แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยบ้านใครเนี่ยไอ้ยบ้านคุณบูมาหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้
ท่านครับที่นี่มันบ้าน่เก่าผมเองครับโอ้นี่
บ้าเหรอไม่ใช
โอ้
โอ้โหบ้าน
โห
โอ้โหเอ้ยมึงเลิกยุ่งอะ
คุณคุณเจตคุณเจตดราก้อนบอล
อะไรอะ โอ้โหเอ็นโอเฮ้ยไม่ใช่ดราก้อนบอลนะฮะ มันคือ Ender Pearls
สารจากฮีโร่บาย
ต้องถามต้องถามคุณบูมา Ender Pearls คืออะไรครับ Ender Pearls
Hello I just อะไร I just you know
ขโมยโด
เอ้า ตกแกมมานี่หว่า
ไปเรียนใหม่นะคะคุณคุณ เพชร
Hello I just you อะไรผมอะไรผมอ่านที่เขาเขียนเหอะอย่ามั่วดิ เดี๋ยวผมปะ
เอาละผมได้ Ender Pearl มาแล้ว เราจะสามารถวาร์ปไปได้ คุณบูมาฮะ Ender Pearls คืออะไรล่ะครับ
เอาใหม่สิคะ
Ender Pearls
เออพอดีจบจากเยลมาไม่มีจะศัก
เฮ้ย คุณเจดเจด
ครับ
ดีอะค่ะ
เจดคุณมาประจานคนนี้คุณเข้ามาในนี้แล้วอ่านไอ้นี่ให้ทุกคนฟัง
อะไรฮะ
เอิมดิฉันเข้าไม่ได้
มาอ่านมาอ่านคนตกแกมมาดิเร็ว
เดี๋ยวนะฮะ อะไรเดี๋ยวผมอ่านหนังสือ
อ่านอ่านอ่านประจานเลยประจานเลยคนทั้งโลกจะได้รู้
Hello I just you know I just you know I like killer but I am not good I not so I am continue pay too
<laughs>
เฮ้ยเขาไม่ได้ตกแกมมาครับ
พอเถอะค่ะ
เขาแค่ไอ้นี่ฮะ อะไรฮะ กากมังกี้หนังสือมา ผมว่าไปเถอะครับ นี่มันบ้านเก่าไอ้กากมังกี้ฮะ เขาอยากเรียนแกมมา
ไม่
เอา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 
ไม่
เฮ้ย วันนี้เราน่าจะพักที่นี่ก่อนนะ มันจะมืดแล้วล่ะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยคุณคุณคุณยืนตรงกลาง
โอ้ย อะไร อ่ะครับ
คุณยืนตรงกลาง
ครับ ตรงกลาง
ตรงกลางนี่
กลางนี้ฮะ เอาแต่
นี่เอ้ยตรงกลางนี่นี่ตรงกลางนี่ตรงกลางตรงนี้ เฮ้ยอะไร
<laughs>
<laughs>
เออ เอ้ยอย่าปะตะปะตะจะจะเออ คุณไม่ได้กินผมหรอก แหม อะไร เฮ้ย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  เดี๋ยว กากเมื่อกี้มันเขียนหนังสืออีก ของข้าของของข้าก็เหมือนของของท่านครับ เออได้คันเผาทิ้งหมดเลยแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ย มีหน้าโทรด้วยเหรอเนี่ย เอาหน้าโทรมาจากไหนเนี่ย
ไหน
เปิด เปิด เฮ้ย บ้านเจ้าเนี่ยไฮโซ ไฮโซ โอ้ มีแอปเปิลทองด้วยเว้ย เอาเถอะ เอาเถอะคุณเพชร เรา เราน่าเราจะไปได้ละ
เฮ้ย
อะไรฮะ เฮ้ย คุณเป็นไร อุ้ย
<gasps>
มันเอาลูก เอ้ย มันเอาลูกอะไรใส่เนี่ย กับดักเนี่ย โอ้โห เอากับดักใส่ได้ด้วย เฮ้ย
โอ้ย
แล้วเอาคุณบูมาเขาวางสายตัดสายเราทิ้งแล้วเหรอฮะ
อ๋อ เหรอครับ
ผมว่าไปเถอะฮะ
ดีครับ
เราน่าจะไป ไปตรงที่เราเจอกับอีกากมังกี้ครั้งแรก น่าจะมีเบาะแสในส่วนของ
ผมว่าเราไปกี่
ของดราก้อนบอลลูก
เราถึงดราก้อนบอลเราเก็บได้กี่ลูกแล้วเนี่ย
อ่า ห้าลูกครับ
โอเคอีกสองลูกใช่ไหม
ครับผม อีกสองลูกเท่านั้นฮะ เพราะว่ามันจะ
<chuckles>
มันจะยากเพราะว่าเราจนมุมหรือว่ามันต้องมีปริศนาที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเพราะว่า
เดี๋ยวพอได้เจ็ดลูกเดี๋ยวรู้เลย
เป็นไรฮะ รู้อะไรฮะรู้
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
รู้ รู้อะไรครับ รู้อะไรฮะ
เปล่าไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดลูกคุณก็รู้เองอะว่าความโหดร้ายมันเป็นยังไง
ครับ ได้ฮะ เอ่อ คุณบูมาฮะ
ค่ะ
เอ่ออสุรเป็นขั้นนะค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 นนะมันได้ขั้นนะคนละขั้นนะสิ่งขั้นนะขโมยขันนะคะ
ไอ้คิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไป
คุณดูสิคะเขาเขาว่าดิฉันนะคะ
เอาคนนั้นมันได้ขั้นนะโข
เฮ้ยอย่า อย่าบังอาจเรียกตัวเองว่าดิฉันเลย <chuckles>
อ้าวคุณไปว่าเอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยใคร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 มันเป็นใคร กลับเมื่อกี้มันเป็นใคร กลับมา
เมื่อกี้ใครค้าง
กลับเมื่อกี้จัดการมาเลย
ยู เอ วี spotted
เอาละคุณเพชรผมว่าที่นี่มันมันชักจะยังไงยังไงอยู่นะ
อือฮึ เฮ้ยกล่องอ่ะ กล่องอ่ะ กล่องอ่ะ
ที่นี่มันบ้านใครเลยเนี่ยเรามาดินแดนหมู่บ้านไหนที่ เราไม่รู้มาก่อนเลย โอ้โหเฮ้ยบ้านเขาก็สร้างสวยนะเป็นกระท่อมหลังห้นึ่งเลยอะ
อุ้ย โอ้ โอ
เฮ้ย นี่มันบ้านไอ้รุดรุดนี่หว่า
อ่า
ไอ้บ้านไอ้ซอมบี้อ่ะ
อุ้ย เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
อุ้ยไป ซอมบี้ฮะบ้านไอ้ซอมบี้ บ้านไอ้ซอมบี้ Exit mailbox เอ่อกลับเมื่อกี้แล้วกันผมว่ากลับเถอะครับผมว่าเราหลงแล้วเราหลงมาอยู่ในโซนของหมู่บ้านที่อะไรฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรครับคุณเพชร คุณจะเดินสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดสุ่มแปดสุ่มเก้าสิครับ มาได้แล้วคุณบูม่าฮะคุณพอจะสอบถามเบจิต้าหน่อยได้ไหมครับว่าไอ้ลูกแก้วลูกที่หกอยู่ที่ไหนฮะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวฉัน calling คุณเบชิต้าให้นะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวดิฉันกลับมานะคะสักครู่ค่ะ
ครับได้ครับ อ้าวคุณเพชร มาสิ
What's up
ผมหลงก็ล่ะ
เฮ้ยผมวิ่งเร็วแล้วอ๋อ
ไอ้กลับเมื่อกี้กลับเมื่อกี้พอเถอะลูกพอเถอะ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 นำทางกลับบ้านสิ
เครื่อง เครื่องสิบสิบ
นำทางกลับบ้านสิ นำทางกลับบ้านเอ้ยเอ้ยตึ๊ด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 อ้าวเออ thank you thank you เอาไว้
เฮ้ยอะไรอะไร
โอเค
นอนนอนนอน
นอนทำไม